สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเอิญนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพสำหรับวันนี้จะมาแนะนำตัวรถคันนี้เลย Honda Accord นะคะ เป็นรถปี 2017 ตัวรถคันนี้เป็นเครื่อง 2.0 ตัว E นะคะ มาพร้อมกับราคาเพียง 729,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถระดับผู้บริหารอีก 1 คันเลยที่น่าใช้งานในตอนนี้มากๆนะคะ คันนี้ทะเบียน 6กไก่สบฤษี9421 เป็นป้ายกรุงเทพแบบนี้เลย พามาชมตัวรถคันนี้รอบๆคันกันเลยค่ะ คันนี้นะคะได้ในส่วนของตัวไฟ Full LED นะคะ มาพร้อมกับตัวไฟ Daytime นะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย กระจังหน้าโลโก้ของ Honda แบบนี้นะคะ พร้อมกับโครเมียมเงาๆเลยนะ นี่ สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ ได้ในส่วนตัวแม็กเดิมแท้โรงงานนะคะ หัวน็อต5รูแบบนี้เลยนะคะ เป็นแม็ก two-tone 2สีนะคะ สีดำตัดสีเงินแบบนี้เลย มาพร้อมกับตัวรถคันนี้นะคะ ที่มีในส่วนของไฟเลี้ยวกระจกมองข้างติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับตัว แผงนะคะที่คาดยาวนะคะ เป็นโครเมียมเงาๆเลยนะ นี่ กระจกเดิมๆต้องมีโลโก้นะคะของ Honda แบบนี้เลยนะ ให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าตัวรถคันนี้นะคะบอดี้เดิมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้มานะ ไฟท้ายเป็นแบบ LED เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวโลโก้ของ Accord ติดตั้งด้านหลังมาให้เรียบร้อยเลย สำหรับตัวรถคันนี้เป็นตัว iVTEC นั่นเอง มีกล้องหลังนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกัน สเกิร์ตด้านหลังนะคะ ก็ติดตั้งมาให้เช่นเดียวกันนะคะ ถัดมานะคะสำหรับตัวยางนะคะคันนี้ได้ในส่วนตัวแม็กเดิมแท้นะคะ ทั้งหมดหัวน็อต5รู ตัวแม็กไม่มีเกยฟุตบาทนะ ถือว่าแม็กคันนี้สวยๆเดิมๆเลยนะคะ เป็นยางรถปี 19 นะคะ สัปดาห์ที่ 33 นะ นี่ กระจกเดิมๆนะคะ มีโลโก้ Honda นะคะ ให้ลูกค้าได้มั่นใจเลยนะว่าสภาพตัวรถคันนี้บอดี้เขาเดิมๆเลย มาชมกันที่แม็กเส้นสุดท้ายนะคะ เส้นที่ 4 ตัวแม็กก็ถือว่าสวยๆเดิมๆเช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีเกยฟุตบาทนะ เดี๋ยวพามาชมนะคะ ในส่วนของบอดี้ตัวรถภายในของคันนี้กันเลย ตัวรถภายในของคันนี้นะคะ เขาจะเป็นในส่วนของตัว two-tone สีดำตัดสีเบจนะคะ พร้อมกับลายไม้คาดยาวแบบนี้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวฟังก์ชันนะคะสำหรับคันนี้มีในส่วนของตัวฟังก์ชันด้านข้างเลยนะ เป็นในส่วนของกระจกพับไฟฟ้าปรับออโต้นะคะ มีตัวล็อกรถปลดล็อกให้ ได้ในส่วนของกระจกนะคะออโต้คนขับ ฝั่งอื่นจะไม่ใช่ออโต้นะคะ ตัวช่องแอร์นะคะ จะคาดด้วยลายไม้แบบนี้เลยนะคะ บอดี้เขาจะเป็นสีดำตัดสีเบจเลย พวงมาลัย multifunction นะคะ บอกเลยว่าคันนี้ออปชั่นครบเครื่องมากๆนะคะ พร้อมกับตัวพวงมาลัย multifunction ทั้งสองฝั่งนะคะ มาพร้อมพวงมาลัยนะคะ ที่เป็นพวงมาลัยหนังคาดด้วยลายไม้แบบนี้เลย ตัวรถบอดี้ของคันนี้นะคะ ภายในเขาจะเป็นในส่วนของตัวจอนะคะ ที่ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะ แล้วก็เป็นในส่วนของตัวแอร์นะคะ ที่เป็นแอร์ออโต้ จะมาลองสตาร์ทรถให้ดูกันนะคะ นี่ บอกเลยว่าคันนี้เป็นในส่วนของตัวแอร์นะคะ ที่เป็นแอร์ออโต้นั่นเอง มาพร้อมกับตัวฟังก์ชันนะคะ คันนี้นะคะสามารถสัมผัสได้เลยนะคะสำหรับตัวจอตรงนี้ได้เลย สามารถเชื่อมต่อวิทยุนะคะ สามารถเชื่อมต่อ USB ได้ ในส่วนของตัวนี้ก็จะเชื่อมต่อบลูทูธได้เรียบร้อยเลยนะ นี่ สามารถเชื่อมต่อได้เลย ตัวจอเขาจะขึ้นนะคะ คันนี้มีในส่วนของตัวกล้องด้านหลังนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะมาในส่วนของตัวนี้เลยนะ ที่เขาจะสามารถที่จะควบคุมบอกทิศทางนะคะสำหรับตัวกล้องนะคะ ที่ติดตั้งมาให้กับลูกค้า เรียบร้อยเลยนะคะ นี่ มีในส่วนของตัวฟังก์ชันนะคะ คันนี้จะเป็นในส่วนของตัวเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะ มาพร้อมกับตัวม่านนะคะ ม่านด้านหลังของตัวรถนะ เดี๋ยวจะลองกดให้ดูนะคะ เป็นรถระดับผู้บริหารอีกหนึ่งคันที่น่าใช้งานมากๆนะคะ ตัวเบาะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าด้วยนะ นี่ภายในของคันนี้ถือว่ากริบมากๆนะคะ มีไฟส่องแผนที่ติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะคะ มีในส่วนที่ใส่แว่นตานะคะ ติดตั้งให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกัน กระจกจะเป็นแบบพับนะคะ ปิดเปิดแบบนี้เลย ทั้งฝั่งของคนขับแล้วก็คนนั่งเลยนะคะ บอดี้ของด้านบนนะคะกำมะหยี่เพดานด้านบนนะคะ ไม่มีอักขระหรือว่าร่องรอยใดๆเลยนะ ให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะคะ ว่าบอดี้ของคันนี้นะคะ สวยจริงๆ แล้วก็เป็นบอดี้ที่เดิมๆ แอร์เย็นแน่นอนนะคะ ตัวรถคันนี้บอกเลยว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันที่น่าใช้งานมากๆเลยนะ เพราะว่าเขาเป็นรถระดับผู้บริหารเลย ใครที่หาอยู่นะคะ แนะนำเลยนะว่ารีบจับรีบจองกันนะคะ เพราะว่าคันนี้เลขไมล์ถือว่าน้อยด้วยนะคะ 156,349 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ มาพร้อมกับตัวบอดี้ด้านในนะคะ ที่ออปชั่นครบเครื่องมาพร้อมกับตัว econ แบบนี้เลย ตัวกันลื่นนะคะ ตัวนี้ก็จะมีตัวกันลื่นติดตั้งมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกัน บอกเลยว่า ครบจริง นี่ สำหรับตัวนี้นะคะ คู่มือทุกจุดนะคะ อยู่ครบสำเนารถนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องที่เก็บสัมภาระด้านหลัง แล้วก็พาไปชมในส่วนของตัวห้องเครื่องยนต์ของคันนี้กันนะคะ โอเค ปิดไฟเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาปิดแอร์แล้วก็ ดับรถกันนะ โอเค ดับรถเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวไปชมในส่วนของตัว ห้องเครื่องของคันนี้กันนะคะ แล้วก็ไปชมที่เก็บสัมภาระด้านหลังของคันนี้กันเลย ไปกัน พาลูกค้ามาชมที่เก็บสัมภาระด้านหลังของคันนี้กันนะคะ บอดี้ด้านหลังนะคะ บอกเลยว่าคันนี้สามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้ประมาณ 2 ใบใหญ่ ๆ เลยนะ พื้นที่การเก็บสัมภาระเขากว้างมากๆนะคะ พร้อมกับบอดี้ด้านหลังนะคะ ที่เป็นบอดี้ถือว่าเดิมๆเลย มีแผ่นกันความร้อนติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับตัวบอดี้นะคะ คันนี้มีในส่วนของตัวยางอะไหล่แล้วก็แม็กนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นถุงเครื่องมือนะคะ แม่แรงก็ติดตั้งมาให้กับลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกันสำหรับลูกค้าที่อยากจะเข้ามาดูตัวรถจริงนะคะ โทรนัดหมายกับเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทรที่หน้าจอได้เลย ตัวนี้มีกล้องด้านหลังนะคะ ติดตั้งให้เรียบร้อยเลยนะ นี่ บอกเลยว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันที่ น่าใช้งานจริงๆนะคะ นี่ ตัวนี้เขาเป็นแบบกดนะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวพามาชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างนะคะ ลูกค้าจะได้เห็นในส่วนของบอดี้ห้องเครื่องกัน คันนี้นะคะสามารถเปิดจาก ตัวรถแบบนี้นะ เปิดมือเดียวได้เลยนะคะ ลูกค้าขาสะดวกสบายมากๆนะคะ ไม่ต้องคิดว่ามันจะหนักหรือว่าพยุงอะไรเลยนะ เพราะว่าบอดี้ของคันนี้นะคะ เขาจะใช้โช้คเป็นการควบคุมน้ำหนักให้กับลูกค้าเลย นี่ หัวน็อตเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยไขรอยถอดใดๆนะคะ อันนี้คือตัวคานนะคะ ให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าคันนี้ไม่มีชนหน้าหนักมาอย่างแน่นอน พร้อมกับหัวน็อตนะคะ เดิมๆเม็ดอาร์คทุกจุดนะคะ อยู่ครบแบบนี้เลย หัวน็อตเดิมๆไม่มีน็อตหายน็อตหลวมน็อตขยับนะคะ ที่สำคัญ ฝากระโปรงรถของคันนี้นะคะ ไม่มีร่องรอยการไขด้วย บอดี้เขาเดิมจริงๆนะคะ มีแผ่นกันความร้อนติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย หัวน็อตเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยไขรอยถอดแบบนี้เลยนะ นี่ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 2,000 นะคะ 2.0 ตัว E นั่นเองนะคะ บอดี้ห้องเครื่องเขาก็จะใหญ่ประมาณนี้เลยนะ เพื่อที่จะแบกรับน้ำหนักให้กับลูกค้านะคะ ให้มีสมรรถนะในการขับขี่นะคะ ได้ ทนทานต้องแนะนำเลย สำหรับลูกค้านะคะที่กำลังสนใจออกรถนะคะ Honda Accord คันนี้นะคะ ติดต่อหาเอิญผ่านเบอร์โทร 0971693884 ได้เลยนะคะ แอดไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะ ใช้เบอร์เดียวไลน์เดียวนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ